เรื่องที่เราโกรธเขาสุดๆเรื่องอะไร
เพิ่งเรื่องเมื่อสองสามวันที่แล้วนี่
เรื่องอะไรอ่ะคุณ
ผมอยากรู้เลยถามเลยเนี่ย
อ่ะทำไมเออเออโกรธเรื่องอะไรโกรธอะไรเขาสองสามวัน
มันคืออะไรเป็นอะไร
ให้เล่าเรื่องจริงเลยไหม
อ่ะเล่าเลยเล่าเลยเอาเล่าเลย
เอาเรื่องจริง เอาเลย ไหนก็ไหนไหนแล้ว
เล่าเลย เออ
ก็คือไปโอซาก้ากัน
อ่า
แล้วก็พักห้องที่แบบว่ามีเตียงเด็ก มีเตียงผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเออดี
อ่า
เรานอนแยกห้องกันมานานแล้วเราจะได้มานอนเตียงเดียวกันสักทีหนึ่ง
อืม
อ่า
ลูกก็จะไปนอนเตียงแยก
อืม
ออยก็อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยบีมเขาก็นอนเขาก็เอาลูกนอนเรียบร้อยแล้วก็คุยกันแล้วว่าเออเดี๋ยวลูกนอนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอุ้มนางขึ้นไปนอนที่ที่นอนเด็ก นางก็เอาลูกนอนเรียบร้อยแล้วนางก็หลับไปเลยออยก็รู้สึกว่าอ้าวออยต้องปีนขึ้นไปนอนที่นอนเด็ก
อืม
แล้วก็นอนโอเคไม่เป็นไรแล้วพอวันที่สองบีมเขาก็เอาลูกนอนเขาจะอาบน้ำก่อนออยเขาเอาลูกนอนเสร็จ
อืม
มาถึงเขาก็บอกว่าเออลูกนอนหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา นอนกับลูกเลยแล้วกันบนที่นอนกลายเป็นว่าออยคนเดียวที่จะแบบว่าคือห้องใหญ่ที่เป็น master เนี่ยมันมีประตูเลื่อนปิด แล้วออยรู้สึกว่าออยเหงามากเลยออยอยู่กับคนสี่คนแล้วออยประตูเลื่อนปิดแล้วออยก็นอนอยู่ที่เตียงสองชั้นอยู่คนเดียวแล้วออยก็แบบ
เธอ เธอถึงไปลงไอจีอันนั้น
แล้วแล้วตอนแล้วตอนที่ออยออกมาจากห้องน้ำอ่ะ
อืม
ไฟห้องมืด หมด
อืม
รู้สึกว่าเขาไม่เคยทำอะไรเผื่อออยเลยว่าออยออยยังแบบหายใจอยู่นะฉันยังไม่ได้นอนฉันเดินออกมาแล้วทุกคนเหมือนแบบทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียวอ่ะ มันก็เศร้ามากพี่หนุ่ม
เอออ๋อนี่คือล่าสุดนี่เลยแล้วเขาก็ยังไม่รู้ตัวนะ
ต้องมานั่งปั๊มนม
ลงไอจีเขาลงไอจีเปิดให้ดูเดี๋ยวนี้เลยก็ได้
นี่คือโกรธกันไปเลยเหรอ
เนี่ย
อ๋อลงเป็นรูปนี้
คนอื่นเขานอนกันอยู่ในห้องนั้นที่แบบปิดประตูพี่หนุ่มแล้วออยก็คืออยู่ข้างนอกคนเดียว
ผมก็คืองงว่าแบบว่าเฮ้ยลงอะไรวะเนี่ย
นี่นี่ คือไอ้ผมคิดอ๋อให้ดูว่าเออประตูเขาสวยไหมหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่แต่ให้เห็นว่าเขาปิดประตูไล่ฉัน
เออ
ใช่ฉันนอน
ไม่ได้ปิดประตูไล่ก็คือแบบผมไม่ได้เป็นคนปิดประตูผมแล้วก็บอกเขาว่าเออก็ถ้าเผื่อเธออยากเปิดก็เปิดได้แต่ว่าคือลูกหลับอยู่ไงก็ไม่อยากให้แบบเปิดไฟมันแรงอะไรอย่างเงี้ย
ปิดประตู ไม่สนใจฉัน อืม อืม
แต่ออยเป็นคนไม่ชอบแบบพูดอะไรเยอะออยรู้สึกว่าคือมันเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นแบบบ้างบางทีแล้วบางทีออยรู้สึกว่าออยจะพูดออยก็มานั่งคิดว่าออยจะพูดเริ่มต้นว่าอะไรดีอ่ะแล้วพูดไปมันจะเหมือนคนงี่เง่าไหมแล้วสุดท้ายพอเราจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้มันก็โอเค
อืม
ไม่พี่ถามนิดนึงเนี่ยอันนี้จะทะเลาะกันในรายการไหม
ฮะ
หรือว่าออกไว้ออกไปมันจะทะเลาะอะไรกันไหม
ไม่ทะเลาะกัน
ไม่
ไม่ใช่ไหม
แต่แต่แต่ว่าคู่ผมอ่ะก็มีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะครับนิสัยของคนที่แต่งงานกันอ่ะมันไม่มีวันเหมือนกันหรอกครับแล้วมันก็ก็คือปรับจูน
อืม
เคลียร์ใจ
ก็ไป
ไปอ่ะ
นี่โหนกระแสหรือเปล่า
จอนจอนไปโหนโหนกระแสวันพรุ่งนี้
เออเออเออเข้าใจนี่คือเข้าใจ
อืมเปิดใจในรายการ
ไม่
ดี
ดีนะฮะ
เออเรื่องชาวบ้านคืองานของเราไง